เอาใส่ไว้ก่อนพอมาถึงนาทีจะเล้าใจถึงจะถือให้ ไปแล้วเด้อพี่น้องหวัดดีจ้าเอาหวัดดีผู้ส้มก่อน เอาลูกได้ ล่า ออกทีวีลูกดูท่าดูท่าดูท่าอุ้ยจะตัดท่า เอาไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเกอรีของส่งน้ำสุวรรณภูมิส่งของ ลูกค้าเมืองซ่อนที่เก่าพูดดิ พูดดิ
ไปเรา
มีทางสามแพร่งใช่ไหมอ้าวลงไปหมดนั่นเลย
คือบอกว่าติดขยะลงไปคนเจ้าเขายืนเนี่ยมึงอยู่นะ
เอารถมันบังดูพอดีอ่ะ
ฟังแม่บอกเขาคนเปิดพอดีมึงเห็นบอก
พอพากินเลี้ยวเช็ดข้างบนนี่แหละ
โอ้เมื่อกี้ไม่ดีกันเลยหนูเว้ยไม่มีอย่างนี้เลยล่ะ ทีมยังอยู่
แล้วไอ้คืนไปไหนของแม่วะไปยกไอ้คืนผ้าคุณหนูอะ ผ้าคุณหนูไปไหนหมายถึงว่าผ้าขี้ริ้วอะทำไมเหลือแค่สองผืนเอามือปากไปดิ
รอบเราบอกหาพวกนี้ บอกหามนี่ สอบลูกสอบนี่
ทักทายลูกหลานจะขอผ่านนะ งาน ทำไมเอ็งเร่งข้าดูปาก เซ็งเลยว่ะ ลืมทาปาก ลืม เมื่อวันก็เลยนั่นอะ ลืมทาปากแล้วลืมใส่เนี่ย ลืม บ้วนปากอีกและโดนพ่อแกล้งอย่างเงี้ยเมื่อวานก็ลืมใส่ฟันไป2 วันแล้ว ไม่สวยเลยทีนี้ เอาปากดำปีเลยเอาอะไรทาได้วะ สวัสดีครับ เอาติดไฟแดงเลยพี่น้องเลย ออกกำลังกายกันได้สบาย สวยมากก็เลยนั้นอ่ะ อยากเท่เลย ชอบ เป็นเสื้อแบบบางๆเสื้อโค้ทบางๆไม่หนาหรอก อยากเก็บตังค์จะหาตังค์ไปซื้อก่อน ตอนหน้าหนาวแล้ว เอามือตังมาอุดหนุนนะกบน้อยกบน้อย <laughs> น่ารัก
เออต้องงี้ดิโอ้ยหาแม่ง ไฟแดง100 กว่าแม่งไฟเขียวแม่ง3 วิ
เอายาดมกันแต่ไม่ต้องซื้อ อยู่บนโซฟาไม่มีใครกล้าของแบบหรอก เพราะที่นี่เขาขี้เกียจเก็บร้าน พอเอาแป๊บเดียว ยาดมยาหมอง วางบนโซฟาจะมีโต๊ะใครโต๊ะมัน
โอ้จะเหลือตอนเนี้ย
โต๊ะส่วนตัวมีแม่เอาเก็บไว้ให้อยู่โทษอะไรเลย ละเฟซมาหาแล้ว โอ้ยอะไรของเธอเนี่ย จากจอจานยอยักษ์156 เบื้องต้น
ซื้อใหม่ จอดหรอกเสียเวลากู
นี่หาขนาดนั้นตั้งอยู่นั่นนะ ตั้งที่เดิม ติดไฟแดงพอดีเห็นปะล่ะ
มึงเห็นไหมล่ะทางฝั่งนั้นออกแล้วอ่ะ
ก็ อะไรว่าจำไม่ได้เลยลืมไป พูดอะไรพูดลืม ต้องวันนึกได้แล้วบอก ตอนนี้เขามาอยู่ร้านเขาก็ชีวิตตรงไหนวะ ต้องถามยายนั่นน่ะ เขาชอบเที่ยว ยาย ซาเล้ง ตอนนี้คนสาวไปไม่ได้ พระดำไปเลยไว้ไม่รอยเย็บมา
เอาแล้วไม่ไปหรอกกูเชื่อเอ้ย
ดูเจอได้เลย อะไรอย่างก็เจอแล้วว่าไหว
โอ้ตาย เวรกลับ
เออ พอทำแคทให้แขกเข้าดีเลย เนี่ยไปทางเนี้ย ต้องไปเดินหา อ๋อวันพฤหัสจะไม่มีตลาดนัดเลย งั้นไม่ได้ของแพงค่ะ บ้านเรา12 บาทของเราเนี่ย ของตรงน้ำตรงนาให้หาบางที ลูก25ถือว่าแพงนะ อาจจะขึ้นไปหาเจ๊นะข้างบนนั่นน่ะ ถ้าไปทำอะไรอยู่แบบ ทาที่ ติดอยู่ แต่นี่ก็ไม่มีหมดแล้ว แต่ตะกร้าไปแล้ว78 บาท ไม่79ก็78 บาท 9 บาท 10 บาทแท่ง ใช้ไปถูก เอาใช้ได้เด็กเปลือง อ้าว หลับปุ๋ยเลย หาแม่ โอ้หาแม่นอนลูก บนตุยนอนบนตุย ไปวัดมามีความสุขความสุข อิ่มอกอิ่มใจนอนหลับสบ ย กลับมาอิ่มทิพย์เลยอ่ะแต่ อิ่มทิพย์รู้สึกว่าไม่อยากกินอะไร ก็บอกเขาแล้วไปวัดชวนเขาไปวัดด้วยแต่ ไม่แกล้งถามเขาอะไปวัดแล้วเป็นไงบ้าง หากันยาว หมอพยาบาลเขาบอกว่าฟันล่างข้อฟันบนจริงเหรอของแม่ปะเนี่ยที่เขาทำใหม่ใช่ป่ะแต่ใช่ไม่ใช่ เหรอ ใช่ป่ะ เนี่ย เหรอ ฟันมันเลยเยินเหรอ เอาออกไปเลย เก็บไว้ใหม่ เอาให้หมด เมื่อเช้าหนาวมาก เมื่อคืนก็นอนที่บ้านเรานอนไม่ได้แต่อากาศเย็นต้องเอาผ้านวมอย่างเดียว ไฟห้องน้ำก็ต้องห้ามปิดประตูห้องน้ำห้ามปิดเธอเปิดเอาแสงออกมาไม่งั้นยุงกัดตายใช้พัดลมสบายหน่อยเอาพี่ เอาไปนะจะลุงนะจะเบิกทำไมเล่า ใส่ลูกหลานขอผ่านหน่อยตรงนี้แหละที่หนูเกิดอุบัติเหตุโอ้ย อย่าไปชนท้ายวิ่งงานรถเขาดูน้านี่มัวเอาไอ้น้องวิ่งงานรถก็มาเปลี่ยนให้อะไรพวกนี้ เด็กรถแล่นงานรถมันเป็นตายานเจ้าพี่น้องโอ้มันยาวๆใหญ่ๆนั่นนะไอ้บอก
ไม่เข้าตั้งนานไม่เข้ายาวไปก็ไม่
เขาเรียกคอยกวนต้นตีนคอยกวนต้นตีนเคยเห็นปะ เอาติดอีหยังพวกพี่น้อง บอกว่าไปติดอีหยังไฟแดงวะเนาะมันบอกคอยว่ารู้คือกันเห็นติดประจำแล้วเล่นข้าเจ้า เนี่ยฟังพูด
ผมมีว่าเก๋ต้องออกซ้าย
งานเราเลือกงานไม่ใช่งานเลือกเราจื้อไว้หอดผัวหอดเมียพี่น้องดูอีลีเนี่ยคอยไปติดตัว อันนั้นก็ยังไม่ลงนะเมื่อเช้า กลับมาสลบเลยง่วงมาก โอ้เช็คเลยวะ เอา ไม่ได้ทาได้เกียบลูกนี้หอบมาโอ้ เมื่อกี้ก็ลืมขอเองทาสักที อันนั้นเป็นคนที่ลืมต้องเร่งเร่งแม่บอกเลยถ้าเร่งเร่งเป็นคนอย่างเงี้ยแต่เมื่อวานต้องเดินกลับมาเอาวันคิดเอาพูดเด็ดเมน คนที่ลืมจริงๆ ถ้ามาทำงานไม่ใส่แต่ถ้าไปทำที่ร้านจะใส่ สบายใจมีความสุข พอได้ออกจากร้านมันได้ก็ได้อยู่แบบตอนแรกไม่มีแขกมีโต๊ะเดียวทั้งคืนแอบทำให้มันแล้วก็มีแขกหลายโต๊ะแล้วสบายใจ เราทำให้มันแล้วเราก็มีความสุขเราทำบุญให้มันชาติหน้าต้องติดค้างกันอีกโอ้โหนะติดยาวเลยเอ็ดอีอย่างมีดอกอีผัวก่อนอีผัวเด้อีผัวรถติดเล่นตรงคอยก็เต้นจักอีอย่างดอกคอยก็งงคือกันว่าเจ้าเป็นอย่างกัน ถ้าใครลูกหลานขอผ่านหน่อยเมน ขามาจะอยู่ฝั่งเตื่อยพอวนกลับอย่างเงี้ยจะอยู่ฝั่งแม่ ไอ้ดูได้หันได้ปาก เออ เมื่อก่อนใครรักใช้หมดอ่ะ
มึงอะ
เนี่ยคนในลั่นเลย ที่พอ ยัง พี่เคยดูได้ดูมือดิ ไม่ได้ขึ้นเธอ ก็ติดยาวเลยพี่น้อง ไม่ไกลเลยวัด เดินไปถึงก็ไหว้แล้วก็กลับเลยจนช่วงไหว้กลับไหว้สองที่ แต่พาเตยไปไหว้ ไหว้ซะ จะได้ดีชีวิตเรา พอเจิมหน้าให้รู้สึกว่าดีขึ้นเลยพี่เตยขนลุกเลยเดินเข้าไปอ่ะหมายถึงว่า ปู่ก็ทักเอาท้าวเวสสุวรรณโน รถมาต้นมะม่วง สวยเหมือนในรูปที่ก็แปะไว้ตรงนั้นเลยเดือย อยู่ในไกลเลย ไม่แพงใช่ป่ะเพราะว่าเขาจอดรอเราใช่ป่ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเราไปกัน
พอไม่ต้องเสียเวลาเขาอีก
เดี๋ยวพาเตยไปอีกไปด้วย เพราะว่าเขาทักให้เตยไปอาบน้ำมนต์ก็ไปอาบซะแล้วแต่หยอดตู้20 บาท5 บาท1 บาทก็ได้แต่หยอดบาทเดียวก็เอาไป สบายใจทำเสร็จแล้วก็ให้อาหารปลา ปลาคาร์ฟให้แล้วเราร่ำรวยเด้อเพราะว่าอธิษฐานหนึ่งข้อเวลาเอง ไหว้ปู่ย่าศรีสุโธน่ะอะไรนะอะไรนะปู่อะไรนะ ปทุมมาอะไรนะ
มันไม่สมควรออกมาอย่างนี้หรอกรถพ่วง
เขาเรียกอะไรปู่ศรีสุโธย่าทุมมาใช่ไหม พญานาคอะใช่ไหมเขาบอกว่าให้อธิษฐานหนึ่งข้อ หรือว่าแบบขอว่าอะไรขอให้นอนกองเงินกองทองเก็บใช้หมดจบสิ้นเงินทองมาได้เลยเอานอนกองเงินกองทองสบายงุ้ย <laughs> เอาใช้แทนที่นอนไปเลย โอ้แต่ก่อนเนี่ยมาบ่อยก็เกินศาสตร์เนาะ แล้วใจประสาทตรงไหนอ่ะ เราตกว่าอะไรตกเมื่อวานหรือว่าเจอ
เหี้ย
ตกทั่วมันเลยเนาะ ติดอะไรไม่รู้
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายกี่อัน
ตามภาพ
แป๊บหนึ่งนะใจเย็นๆนะ ตอนนิ่งๆนะนิ่งๆหนึ่ง สอง สอง สามโอเคปะ โอไหม ติดอียังพี่น้อง
เมื่อเช้านึกว่าตกเวลาไม่ได้ตกเวลา
มั่วไอเนี่ยมันชอบมั่วตลอด
วิ่ง9 นาทีวิ่งได้ไง9นาที
จักคือกัน โหคือกัน พวกค่ะเดี๋ยวนี้พวกข้าเป็นผีบ้าไอเนี่ยมาแล้วเหรอ